สวัสดีครับ คนอุดรพลัดถิ่นครับ มื้อนี้พามาเยี่ยมชมฟาร์มแพะเพิ่มพูนทรัพย์ฟาร์มครับ มาเยี่ยมฟาร์มของพี่ชีพครับ พิกัดอยู่ตำบลห้วยชัน อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีครับ เนี่ยครับ บรรยากาศดีครับ ครับผมมาหาพี่ชีพครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับผม อ่า วันนี้มาเยี่ยมฟาร์มของพี่ชีพที่ อ่าตำบลตำบลห้วยชันครับผม อ่า เพิ่มพูนทรัพย์ฟาร์มใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
วันนี้จะพาพี่น้องเกษตรกรมาเยี่ยมเยือนมาสอบถามศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงแพะสำหรับเกษตรกรมือใหม่ เพิ่มประสบการณ์เพิ่มความรู้ใส่กับฟาร์มตัวเองอีกทีหนึ่งอ่าพี่ชีพแต่ก่อนทำอาชีพอะไรพี่ได้มาทำฟาร์มแพะครับ
อ๋อก็เมื่อก่อนก็เป็นทำงานที่กรุงเทพแล้วก็กลับมาทำเกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่น
อืม
ก็อยู่การเมืองท้องถิ่นมา ยี่สิบ ปีครับ
ครับอ๋อ
แล้วก็ตอนนี้ก็มาขยายคือเลี้ยงแพะ
เลี้ยงแพะ
คือมาเริ่มอาชีพใหม่ก็คือเลี้ยงแพะ
อืม
เลี้ยงมาได้เข้าปีที่สี่แล้วครับ
เข้าปีที่สี่
ครับผม
อ๋อจุดเริ่มต้นยังไงพี่ถึงได้สนใจแล้วก็ได้หันมาเลี้ยงแพะพี่
ก็คือเราก็มองดูแล้วคือเราเห็นเพื่อนบ้านเขาเลี้ยงนะครับก็แล้วเรามองดูว่าเป็นเศรษฐกิจ
อืม
ที่ดีอีกตัวหนึ่งคือว่ามันมีราคาขยับขึ้นเรื่อยแล้วไม่มีการลง
ครับ ครับ
แล้วก็มันเลี้ยงง่าย
อืม ครับผม
แล้วเราก็เริ่มมีเวลาว่างเราก็เลยสร้างอาชีพนี้ไว้ให้กับลูกให้กับหลาน
ครับผม อืม เดี๋ยว อ่า ได้ข่าวว่าพี่ชีพยังเหลือฟาร์มตั้งแต่เริ่มแรกที่เริ่มมาทำอาชีพ
ครับ
เดี๋ยว
อันนั้นหลัง
เชิญ ไปพาไปชมหน่อยพี่ว่า
ได้ครับ
การเริ่มต้นครั้งแรกจากการที่ไต่เต้าตั้งแต่เริ่มต้นมีกี่แม่พันธุ์พี่
เรา ซื้อผมซื้อแพะสาวมาสิบสองตัวครับ
สิบสองตัว
ซื้อแพะสาวประมาณห้าหกเดือน
อืม
มาเลี้ยงอีกสองสามเดือนถึงจะทับได้ครับ
อ๋อเป็นกะ
คือว่าตอนนั้นทุนเราไม่มีทุนเราน้อย
ครับ
เราก็เริ่มจากทุนน้อยเพราะว่าผมยึดคำในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ครับ
ท่านเคยสอนไว้ว่าเราต้องทำตามกำลังเรา
ครับ
ทำอย่าทำเกินตัวเรามีน้อยเราก็ต้องค่อยๆทำน้อยถ้ามันดีเราก็ขยายขึ้นไป
อ๋อครับผม
ผมก็เลยพอมีเงินทุน ผมก็ไปซื้อแม่แพะมาสิบสองตัว เอ้ยแพะสาว
ครับ ครับ
ก็ประมาณสามหมื่น
อืม
ตอนนั้นซื้อมาสิบสองตัวสามหมื่นแล้วก็ซื้อพ่อพันธุ์มาเป็นลูกผสม
ครับ
ห้าหกพันบาท
อ๋อ
แต่ว่าโรงเรือนผมไม่เน้นครับทำกันเอง
ทำกันเอง
เอาไม้ที่เรามีอยู่
อ๋อ
ซื้อแค่หลังคากับไอ้พวกกันยุงมุ้งกันยุงอะไร
อ๋อยังเหลืออยู่ใช่ไหมพี่ที่เริ่ม
เหลือครับครับ
เดี๋ยวไปดู
เชิญไปดูได้
อ่า พาเกษตรกรผู้ที่กำลังจะเริ่มทำว่า ณ ตอนนี้มีกี่ตัวแล้วพี่
ตอนนี้ออกมาใหม่ ลูกเล็กออกได้เดือนแล้ว ตอนนี้ก็ร้อยกว่าแล้ว
ร้อยกว่าแล้ว จาก
ลูกลูกเล็กสี่สิบตัว
อ๋อ จากสิบตัวเนาะพี่
สิบสองตัวครับจากสิบสองตัว
สิบสองตัว อ๋อ ครับ
พอเมื่อก่อนเลี้ยงไร่ทุ่งครับ เดี๋ยวนี้เหมือนกึ่งยืนโรงครับ เพราะว่าเราเราก็ปล่อยปล่อยไร่ทุ่งแต่เราไม่ได้ไปที่อื่นเรา
ครับ
เราปล่อยที่แปลงแปลงทุ่งนาของเรา
อ๋อ
ครับ อันนี้แหละครับเนี่ยคือเป็นโรงเรือนดั้งเดิมครับ
ดั้งเดิมเมื่อสี่ปีที่แล้วใช่ไหมพี่
ครับสี่ปีที่แล้วเริ่ม มันก็กว้างประมาณสามเมตรนะครับ
เนี่ยครับ อืม
กว้างสามเมตร ยาวก็ประมาณห้าเมตร เพราะว่าตัวตัวที่โรงนอนประมาณกว้างสามเมตร ยาวไม่เกินห้าเมตร
ครับ
แล้วก็ทำมุ้ง คือเราเริ่มแรก ถ้าเกษตรกรที่คิดจะเลี้ยงใหม่นะครับ ผมก็อยากแนะนำว่า คือถ้าทุนเราไม่เยอะ เราอย่าไปเน้นโรงเรือนครับ
อืม
เพราะว่าผมเห็นเกษตรกรที่เริ่มเลี้ยงใหม่ๆ ไปสร้างโรงเรือนกันอย่างสวยหรูเลย
ครับ
หมดเงินกันเป็นหมื่นเป็นแสน
ครับ
แล้วก็ไปซื้อแพะมา ไม่กี่ตัว ไม่กี่แม่
อืม
ผมอยากจะแนะนำว่าใหม่ๆเลยเราเอาแค่โรงเรือนแค่พออยู่ได้ครับ
ครับ
เพราะแพะนี่มันสามารถนอนเบียดกันได้
ครับ
ตอนกลางคืน
อืม
แล้วก็ตอนกลางวันเราก็ปล่อยมีโรงเรือนให้หลบแดดหลบฝนลงมาอยู่ข้างล่าง
ครับ
คือเราก็ทำแค่มันพออยู่ได้คุ้มแดดคุ้มฝน
อืม
แล้วก็กันยุงได้
อืม
ถ้ามียุงคือเราไปเน้นพ่อแม่พันธุ์ดีกว่าครับ
ครับ ครับ อ๋อ
มันจะได้เหลือเงินเยอะไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เยอะ
ครับ
เราก็จะได้เงิน
อ๋อ
เยอะเราจะได้
พอลงทุนไปสักพักพอมีกำไรหรือมีรายได้จากการเลี้ยงแพะเราค่อยมา อ่า ขยับขยายเรื่องโรงเรือนเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า
ตอนแรกก็เราก็ไปลงเรื่องสายพันธุ์เรื่องพันธุ์แพะดีกว่า
ครับ เก็บเงินไปซื้อพวกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์
ครับ อ๋อ
เพื่อที่มันจะได้เงินเพิ่มขึ้นมา
ครับ
เพราะถ้าเราไปจมอยู่กับโรงเรือนเนี่ยสร้างโรงเรือนไว้ สร้างโรงเรือนรับแพะได้ห้าสิบตัวเลยเรามีห้าตัวสิบตัวเงี้ยนานกว่าเราจะเต็มคอกเงี้ยมันก็เงินไปจมตรงนั้นครับ
ครับ อ๋อ
มันมัน
แล้ว แล้ว ณ ตอนนี้คือโรงเรือนตรงนี้เก็บไว้คือแพะประเภทไหน
ก็
แพะพี่ที่
อ๋อตอนนี้ก็คือผมยัง ยังไม่มียังไม่ได้สร้างคอกขุน
ครับ
อันนี้ผมก็เอาไว้เป็นโรงหย่านม
โรงยานมนะครับ
พากแม่มาเป็นเพื่อที่ให้ให้อยู่ห่างแม่
อ๋อ
เพื่อที่ว่าพากมาสำหรับตัวผู้ก็รอขาย
ครับ
สำหรับตัวเมียเราก็เดี๋ยวก็เอาเข้ากลับฝูง
อืม ครับ อ่า ทางฟาร์มพี่ชีพนี่ทั้งหมดนี่เป็นพันธุ์อะไรพี่
ผมของผมเริ่มแรกเลยเลี้ยงลูกผสมครับ
ส่วนใหญ่ ลูกผสม
พ่อลูกผสมแม่ลูกผสมแต่ผมเลี้ยงมาได้สักประมาณ
ครับ
ปีเศษๆผมก็เปลี่ยนพ่อครับ
อ๋อ
เปลี่ยนมาเป็นพ่อร้อย
ครับ
เป็นเป็นบอของผมมันบอแม่พันธุ์เป็นบอ แองโก
ครับ
บอซาแนน
ครับ
แล้วก็ บอเลือดสูงบอลูกผสมนี่แหละก็คือ
อืม ครับ
ตอนนี้ว่าเราผมได้ปีกว่าๆก็ เปลี่ยนมาเป็นพ่อพันธุ์บอร้อย
อ๋อ เดี๋ยวจะขอไปดูไอ้ตัวขุน สักสักหน่อยได้ไหมพี่
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวไปดู
พอดี คอกมันก็จะ ดู
ครับ
ไม่สวยหรู
ครับ
แต่ผมคือว่าอย่างที่บอกครับ เรา เน้นที่เงินครับ
ครับ อืม
เพราะว่าทำไงให้มีรายได้เพิ่ม
อ๋อ
ครับ
เนี่ยครับ
อันนี้เป็นที่เขาเรียก เอฟ หนึ่ง นะครับ
อ๋อ
คือเป็นพ่อเลือดร้อยแต่แม่ลูกผสม
เนี่ยครับ
เดินเดินเข้ามานี่จะได้อยู่ อันนี้มันมีอยู่ชุดนี้มีอยู่สิบตัว เกษตรกรเพื่อนเกษตรกรมาขอแบ่งไปเหลือเจ็ดตัว
อ๋อ นี่แหละครับ
แต่ตอนนี้ก็เนี่ยวันนี้เขาจะมาดู ก็ตกลงไว้เขาจะ เอาไปเป็นแม่พันธุ์
ตรงนี้อาอายุกี่เดือนพี่ ชุดนี้ครับ
สี่เดือนกว่าถึงห้าเดือนครับ
อ๋อ เนี่ยครับ ที่ หย่านมที่จะมาขุนรอ อ่า ส่งป้อนเข้าตลาดเนาะพี่เนาะ
ครับเราก็ที่จริงก็จะเก็บทำแม่พันธุ์นะแต่นี้ว่าเขามาแค้นขอแบ่งเราก็อด
ครับ
ให้ไม่ได้
ครับ
อันนี้คือเราที่เอามาขุนที่แยกมาคือตอนแยกมาสามเดือน แต่ตอนนี้คือว่าเรายังไม่เอากลับเข้าฝูง
อืม ครับ
แล้วแต่ว่าเราไม่ได้ขุนอาหารไม่ได้อัดอาหารมันก็เลยจะไม่ ไม่อ้วนไม่ไม่แบบไม่ใหญ่เหมือนเหมือนฟาร์มที่เขาอัดอาหาร
ครับ
เพราะเราเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ครับ อ๋อ แล้วส่วนใหญ่ทางทางฟาร์มจะเอาอาหารประเภทไหนให้เป็นส่วนใหญ่ครับพี่ ให้อาหารชนิดไหนเป็น
ก็จะมีเป็นอาหารอาหารผสม กับผิวถั่วครับ
อ๋อ
อาหารข้นผสมกับผิวถั่ว
ครับ
เสริม สมมติเนี่ยอย่างเงี้ย เจ็ดตัวเนี่ยผมก็จะให้ กินแบบ ไม่เกินหนึ่งกิโลครับ
ครับ อืม นี่ครับ
ครับประมาณกิโลไม่เกินกิโลครึ่ง ต่อวัน
ครับ
แต่บางวันก็ถ้าอิ่มถ้ามีกระถินกินอิ่มแล้วอิ่มเราก็ไม่ให้กิน
ครับอืม
คือว่าเราก็เสริมเราไม่ได้แบบอัดจนนั่นนะครับ
ครับนี่คือโรงเรือนที่ เมื่อสี่ปีที่แล้วเมื่อเริ่มต้นนะครับ
<laughs> ครับ เนี่ยครับ
อ่าสำหรับเกษตรกร เมื่อสิบสองตัวครับกับการริเริ่มของพี่ชีพครับ นี่ครับ พามาดู
อันนี้เป็นพ่อเลือดร้อยเป็นลูกของพ่อเลือดร้อยนำเข้าพ่อแม่นำเข้าจากแอฟริกา
อ่า ตัวนี้ออกมามันจะเป็น
ของ
เลือดสูงนะพี่หรือว่าเขาเรียกเรียกว่ายังไงพี่
ครับก็ก็ ก็จะเป็นก็จะเป็นเลือดสูงเนี่ยแต่ว่า ก็เลือดยังเลือดห้าสิบ
ครับ
เป็นบอห้าสิบเลือดห้าสิบเป็น เอฟ หนึ่ง มันจะมีถึงสี่ขั้นนะครับตอนนี้เพิ่งขั้นที่หนึ่ง
ครับ อืม
แต่ว่าเดี๋ยวพอเราเอาพ่อร้อยเนี่ยชุดเนี้ยเอาพ่อร้อยทับอีกทีนึง ก็จะไปเป็น เอฟ สอง
ครับ
เลือดก็จะเป็นเจ็ดสิบห้ามันก็จะจะไปใกล้ๆจะเหมือนบอร้อยแหละ จะไปค่อนข้างจะถ้าเราขุนดีอะไรดีบางคนก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นบอร้อยหรือบอเลือดสูง
อ๋อ ครับผม ใช่ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้มันดูยาก
ดู ดูหุ่นดูหน่วยก้านครับดู
ครับ
ช่วงขาช่วงตัวครับ
อย่างตัวริมอย่างตัวริมโน้นขาใหญ่
สวยงามครับ ครับ
ตัวนั้นมันก็คือ มันจะ อันนี้คือเราไม่ได้อัดอาหารคือเราเลี้ยงแบบ
ครับ
ตอนนี้หญ้าเยอะ
อืมนี่ครับ
เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้กินอะไรครับเนี่ย เพราะว่ายังไม่ปล่อยรอน้ำค้างแห้งถ้าเกิดว่าเราปล่อยแต่เช้าน้ำค้าง
ผม
ยังไม่แห้งพยาธิ
อืม
คือทั้งไข่พยาธิจะมาไข่ไว้ตามยอดหญ้า
อ๋อ
แต่นี้ถ้าถ้าแดดมันออกสักชั่วโมงสองชั่วโมง พยาธิกับไข่พยาธิมันก็จะโดนแดดเผาตาย
อ๋อเนี่ยครับเป็นเป็นเคล็ดลับเป็นความรู้ให้เกษตรกรอีก อ่า แนวทางหนึ่งครับถ้าคนที่จะปล่อยทุ่งปล่อยกินหญ้าตามธรรมชาติอ่าทางฟาร์มพี่ชีพก็มี อ่า คำแนะนำว่า สายๆหน่อยให้แดดมันเผาพวกไข่พยาธิพวกอะไรก่อน
อย่างน้อยก็สักสี่โมงเช้า
ครับ
ครับ สี่โมงเช้าของผมเดี๋ยวนี้ผมปล่อยพอช่วงเช้าก็จะให้กินกระถิน
ครับ
กระถินที่กินเหลือจากอย่างสมมติว่าเราให้กินตอนเช้าเงี้ย มันเหลือเราก็ยังเก็บ กินไม่หมดก็วันรุ่งขึ้นก็กินได้กว่าเราจะไปตัดมาใหม่
อ๋อ
เราตัดมาก็กลับมาถึงก็ประมาณสามโมงเราก็เอาของใหม่ให้เอาของเก่าออก
ครับผม
ครับมันก็ตอนแต่ว่า เวลาเราปล่อยเลี้ยงอย่างผมปล่อยเลี้ยงที่ พื้นที่แปลงหญ้าของตัวเองนี่ก็จะอยู่ประมาณห้าโมงถึงเที่ยง
อืม
เพราะว่าเราแบบ เพราะว่ามันไม่เป็นไรครับเพราะว่าของผมมัน มีต้นไม้อยู่ริมริมแปลงหญ้าต้นไม้ใหญ่สามารถเป็นร่มเงาได้
ครับ
พอตอนเที่ยงบ่ายโมงแดดร้อนจัดๆเขาออกมากินเขาร้อนเขาก็เข้าร่ม
อ๋อ ครับผม
มีน้ำเรามีน้ำไว้ให้พอเขาหายร้อน เขาก็ลงมากินกินแล้วก็ขึ้นลมลงลงมากินอยู่ทั้งวันนะครับ
อ๋อ
ของเราปล่อยอยู่ฟรีสไตล์ทั้งวัน
ครับเนี่ยครับตัวนี้คือ อ่าคำแนะนำแล้วก็วิธีการเลี้ยงของฟาร์มพี่ชีพ แล้วเราจะไปดูวิวัฒนาการจากสี่ปีที่แล้วครับเนี่ย อ่าแล้วก็เราจะไปดูที่ร้อยกว่าตัวที่ฟาร์มใหญ่ของพี่ชีพครับ จากสิบสองตัวครับพี่น้อง
อันนี้ก็ปลูกเป็นแพงโกล่า อันนั้นเนเปียเอ้ยหญ้าหวาน
อ๋อ
แพะลงมากินช่วงออกไปทำงานข้างนอก
นี่มาดูอีกคอกหนึ่งฟาร์มหนึ่งของพี่ชีพนะครับ
อีกอีกโรงเรือนอีก
อีกโรงเรือนหนึ่งครับ
พอมีทั้งหมดสามโรงเรือน
ตอนนี้แยกเป็นสามโรงเรือนนะพี่
<laughs> ครับเพราะว่า
ตัว แล้วแล้วตัวนี้เป็นเป็นโรงเรือนไว้สำหรับทำอะไรพี่
ตรงนี้ก็คือว่าเราผมมีอย่างที่บอกแหละครับคือมีพ่อพันธุ์อยู่สองตัว
ครับ
คือทำไมถึงมีสองตัวผมก็เพราะว่าแพะเขาจะไม่ให้พ่อทับลูก
ครับ
ก็เลยอันนี้เป็นเป็นลูกของพ่อร้อยตัวแรก
ครับผม
ครับอันนี้แล้วเพราะว่าเพื่อไม่ให้ไม่ให้พ่อทับลูกผมก็เลยย้ายมาอยู่โรงเรือนนี้เพื่อที่จะให้พ่อตัวใหม่ที่ซื้อมาซื้อมาใหม่ทับเพื่อว่าเป็นการไม่ให้พ่อทับลูกแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นลูกพ่อร้อยตัวแรก
อ๋อ ครับ อืม ครับ ครับ อ๋อ
ก็เป็น เอฟ หนึ่ง แต่ตอนนี้มาให้พ่อร้อยตัวนี้ทับแล้วลูกออกมาก็จะเป็น เอฟ สอง
ครับ
จะเป็นเลือดเจ็ดสิบห้าเลือดก็จะนั่น
ตัวนี้คือเรามาปรับขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมพี่
ครับก็ปรับสายเลือดขึ้นเพราะว่า
อืม
อย่างพ่อพันธุ์ตัวนี้ก็เอามาจากเชื้อสายของฟาร์ม เจ เค พนมแล้น
อ๋อ นี่นะครับ
แปดริ้วครับของของเฮียหมูครับอันนี้เขาจะฟาร์มเขาจะประกวดจะได้แชมป์ได้อะไร
นี่พ่อพันธุ์ครับ อืม
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์
เอาเอามาตั้งแต่กี่เดือนพี่นี่
ตอนนี้เอามาปีปีสี่เดือนครับ
อ๋อ
เศรษฐีมานี่เร็ว
นี่ ไม่โชว์หน้าเลย
ต้องต้องทำให้ก๊ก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 
<laughs> น่ะ นี่ครับ นี่เป็นพันธุ์เป็นพ่อพันธุ์พ่อร้อยนะครับเนี่ย
พ่อพันธุ์เลือดร้อยครับเป็นเชื้อสายของฟาร์ม เจ เค พนมแล้น
อืม
แปดริ้วฉะเชิงเทรา
นี่ครับ
ของเฮียหมูครับอันนี้เพื่อที่เราก็เอามาทับลูก เอฟ หนึ่ง
ครับ
เพราะว่าไม่ให้ไปไม่ให้พ่อตัวแรกทับ
ครับ
ครับก็ถึงถึงมีอีกโรงเรือนหนึ่ง
เพื่อ อ่า ถ้าพี่ชีพครับ ไอขอคำแนะนำหน่อย คือเขาบอกที่เกษตรกรผู้ที่เลี้ยงมาก่อนบอกว่า เลือดชิดเลือดอะไรเนี่ย มันมันเกิดจากการทับพ่อเดียวกัน แล้ว
ครับ
แล้วปัญหาที่จะตามมาที่อาจจะเกิดตามมาเนี่ยมันมันมีอะไรมั่งพี่
ครับบางคนเขาก็บอกว่าที่คนเลี้ยงเก่าๆเขาบอกไม่เป็นไรหรอก
ครับ
ผมก็เลี้ยงมาหลายปีไม่เคยเปลี่ยนพ่อแต่เรา
ครับ
ด้วยที่เขาไม่ได้ศึกษาไม่ได้อะไร
ครับ
อาจจะไม่รู้ถึงข้อแตกต่าง
ครับ
เพราะเมื่อก่อนมันขายชั่งโลอย่างเดียว
ครับ
โตไม่โตก็รอโตก็ขาย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้คือว่าเรามาศึกษาดูแล้วผมก็ศึกษามา มันก็น่าจะจริงอย่างที่เขาบอกว่าถ้าพ่อทับลูก
ครับ
ทับหลาน เลือดมันชิดมันจะไม่ดีคือตรงที่ว่าลูกออกมาก็จะไม่แข็งแรงลูกจะอ่อนแอร่างกายไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรง
อืม ครับ ครับผม
เพราะเลือดมันชิดมากๆมันก็คือเหมือนอ่อนแอ
ครับ
ครับ
อ๋อ นี่ครับ
เป็นการอ่อนแอคือถ้าไม่ไม่ใช่พ่อทับลูกทับหลานมันก็จะแข็งแรงอันนี้คือผมว่าเป็นเรื่องจริงครับที่ว่าพ่อทับลูกทับหลาน
อืม อ๋อ เนี่ยครับ ก็อยากให้เกษตรกรที่เลี้ยงแพะป้องกัน แล้วก็ระวัง อ่า ในจุดนี้ไว้เพื่อไม่ให้มีปัญหาใน
ครับ
อ่า ต่อ ๆ ไปเนาะพี่เนาะ
ครับเพราะว่าที่จริงเราเปลี่ยนพ่อพันธุ์แค่ตัวเดียวนะครับ
อืม
พอเราไม่ได้เปลี่ยนสมมติว่าแม่พันธุ์สามสิบแม่เราไม่ได้ต้องซื้อแค่พ่อพันธุ์สามสิบตัว
ครับ
เราซื้อพ่อพันธุ์แค่ตัวเดียว
อืม
พอเหมือนชุดเนี้ยลูกออกถ้าเราจะเก็บลูกไว้ถ้าลูกออกมาแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนคือการเปลี่ยนเราไม่ใช่ว่าเราซื้อมาสองหมื่นพ่อพันธุ์เลือดร้อยเนี่ย
ครับ
เราไม่ใช่ว่าพอเราเปลี่ยนแล้วเราไม่ได้เงินสองหมื่นนั้นคืน
ครับ
เราสามารถได้คืนสองหมื่นหรืออาจจะมีกำไรหรืออาจจะลดไปบ้างนิดหน่อย
ครับ
เราก็ได้เงินตรงนั้นคืนมาเพื่อที่จะไปซื้อพ่อพันธุ์ตัวใหม่
อืม อ๋อ ครับอืม
คือตรงนี้คือมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ครับ อืม
ครับเพราะว่ามันก็เป็นผลดีกับว่าไม่ให้เลือดชิด
ครับ อืม
ลูกออกมาก็จะแข็งแรงและเลือดมันก็จะปรับสูงขึ้นมาได้แข็งแรงขึ้นครับ
อืม เนี่ยครับ เป็น อ่า คำแนะนำดีๆจากทางฟาร์ม
ครับ
แล้วก็ให้เกษตรกรนำไปพิจารณานำไปปรับใช้ของฟาร์มตัวเองเนาะพี่เนาะ
ครับแล้วตอนนี้คือผมซื้อแม่พันธุ์เลือดร้อยมาสองตัวด้วย
ครับ
ก็เลยเอามาไว้ที่นี่เลยเพื่อที่
อืม
อยากจะมีเลือดร้อยกับเขาเพื่อที่ว่าพ่อแม่ร้อย
ครับ
ตอนนี้ไปซื้อมาจากแปดริ้วของท่านนายกวสันต์โอโลกรของนายกสมาคมแพะแกะแห่งประเทศไทย
ต้น ครับ อืม
ที่แปดริ้วนะครับ
แปดริ้ว
วออุดมทรัพย์ฟาร์ม
อืม
ก็ที่เดียวกับพ่อพันธุ์ตัวแรกของผม
ครับ
ที่ว่ามีมีใบเพชรตัวนี้นะ
เนี่ยครับ
ครับใบพันธุ์ประวัติ
ใบใบเพชรตัวนี้คือ
คือเป็นเรื่องเป็นใบยืนยันว่าเป็นเลือดร้อยครับ
ครับ
อันนี้เป็นใบยืนยันว่าเลือดร้อย
อืม เนี่ยครับ เกษตรกรผู้ที่สนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ หรือจะมา อ่า สอบถามมาศึกษากับทางฟาร์มของพี่ชีพ
ครับ
ชื่อฟาร์มอะไรนะพี่
เพิ่มพูนทรัพย์ฟาร์มครับ
เพิ่มพูนทรัพย์ฟาร์ม
ครับอยู่ที่ตำบลห้วยชันอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ก็ ครับผม ฝากเบอร์โทรหน่อยพี่
ครับศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดเจ็ดเจ็ด
แปดเจ็ดเจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ดเก้า
สี่ศูนย์เจ็ดเก้า ครับ
ครับสามารถโทรมาปรึกษาได้ครับยินดีให้ความให้ความร่วมมือครับ
เนี่ย เอ่อ
ยินดี
ครับผม อยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะพี่
ครับก็
ถ้าที่นี่บอกว่าเลือดร้อยเลือดอะไรก็คือมี มีใบ
ครับของของเราจะ
ประกาศ
คือแม่เป็นลูกผสมครับแต่พ่อเป็นเลือดร้อย
แล้ว ครับ ครับ มีเอกสารมีใบ
เป็น เลือดร้อยพ่อแม่นำเข้าจากแอฟริกาครับ
ครับ
เพราะว่ายังเลือดยังอยู่ในอันดับต้น
ครับลองลองมาติดต่อดูลองมาศึกษาดูครับใครว่างๆใครอยู่ใกล้ๆหรือว่าจะโทรมาศึกษา
ครับ ครับ
อยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็โทรมาได้เดี๋ยวเราจะไปดูฟาร์มใหญ่ นะครับ
ยัง ตอนเช้าอยู่ จะ ยังไม่ได้เก็บกวาดก็คือกฐิน วันนี้ไม่ได้ไปตัดกฐินเพราะว่าอยู่ต้อนรับ ธรรมดาก็ไปตัดกฐินมาให้กินอันนี้กฐินที่เหลือจากเมื่อวาน
อ๋อ ครับ
เพื่อที่จะให้แทะเปลือก
เนี่ยครับลักษณะลูกพ่อร้อยนะครับจะเป็น นี่จะเป็นลูกพ่อร้อยนะครับตัวตัวผู้หรือตัวเมียพี่เนี่ย
อันนี้ตัวเมียครับ
ตัวเมีย
นี่ความยาว
อ๋อ เนี่ยครับ จะแตกต่างกัน
ครับ
นี่ครับ
ความความยาวความหนา
นี่ครับโอเค
เพราะว่าถ้าเป็นพ่อลูกผสมก็จะ วันนี้จะสูงจะบาง
ครับ
มารับสี่เดือน
อ๋อสี่เดือนจะมารับใช่ไหมครับเนี่ย
ครับตอนนี้ได้ก็ประมาณยี่สิบวันก็กว่า
อ๋อ
ตอนนี้ก็ แค่ห้าพันบาทเองครับ
อ๋อ
ห้าหกพันบาท
สี่เดือนเนี่ยพี่
ครับไม่แพงครับ
อ๋อ
เพื่อที่จะให้เกษตรกรไป เลี้ยงนี่ตัวนี้ก็ยังไม่ถึงเดือน อันนี้แม่เขาเนี่ยอยู่กับแม่เขา
อืม
อันนี้ตัวเมีย
ครับ
ครับ
เนี่ยพี่ การการเลี้ยงการทำอ่าอาอาชีพ เลี้ยงแพะนี่ มันมันดียังไงพี่แนะนำเกษตรกรผู้ที่สนใจหน่อยพี่
คือ เมื่อก่อนผมก็ ไม่ได้ อะไรมากนะครับก็ที่เลี้ยงใหม่ๆก็คือ มองดูเห็นว่าราคามันไม่ ไม่ตกมันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นเขาเลี้ยงกันก็เลยมีเวลาว่างก็
ครับ อืม
เลี้ยง คือยังไม่ได้คิดอะไรมากแต่พอเลี้ยงแล้ว คือเราก็มาศึกษาครับ
ครับอืม
แต่ก่อนอื่นก็อยากจะ ฝากเป็นข้อคิด
ครับ
สำหรับเกษตรกรที่คิดจะเลี้ยง มือใหม่ที่คิดจะเลี้ยงนะครับ
ครับ
คือว่าหนึ่งเราต้องมีเงินทุน
ครับ
พอที่จะสร้างโรงเรือนกับซื้อแม่พันธุ์
ครับ
คือที่จริงอันดับแรกเลยต้องใจรักเลยครับ
ครับผม
เลี้ยงแพะนี่ต้องมีใจรักสัตว์
อืม
ถ้าเราไม่รัก เลี้ยงไปเดี๋ยวก็เราก็ไม่ได้สนใจเขาถ้าเรารักเนี่ยเราจะต้องสนเราจะสนใจเขาเอง
ครับ
แล้วเรามีเงินทุนแล้วก็มีแหล่งอาหาร
อืม ครับ
มีพื้นที่สำหรับแปลงหญ้าบ้างอะไรบ้างคือ
อืมนี่เนาะพี่เนาะ
ครับอย่างของผมนี่เมื่อก่อนไล่ทุ่งไปสามกิโลสี่กิโล
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไปแล้วเพราะว่าไร่ทุ่งเดี๋ยวนี้มันอันตราย
ครับ
ในพื้นที่แถวนี้ทำนากัน
อืม
เขาจะใช้ยาฆ่าหญ้าเป็นเป็นพวกยาดูดซึมบ้างอะไรบ้าง
ครับ อืมจะมี
เราเขาฉีดตอนเช้าเราไม่เห็นพอเราไปเลี้ยงกินแล้วแพะเจ็บป่วยตาย
อืม
เพื่อที่เราจะลดต้นทุนตรงนั้นเราก็คือ การบริหารจัดการเราก็มีแปลงหญ้าแปลงอะไรของเรา
ครับ
มันก็จะลดความเสี่ยงตรงนั้นไป
ครับ เรื่องพวกโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับแพะนะ
สมได้ คือนอกจากพยาธิเนี่ยส่วนมากของผมไม่มีครับ
ครับ
จะมีก็แค่ท้องอืด
ท้องอืด
ท้องเสีย
อ๋อ
อย่างเราก็มียาของเราที่เราเคยใช้นะครับ
อืม
ผมท้องเสียผมก็ใช้ไอ้เยนฟอกซีน
อ๋อ เย็นฟอกซีน
ครับ อย่างแพะใหญ่แม่พันธุ์เราก็สามซีซีแพะเล็กก็หนึ่งซีซี
อ๋อ อ๋อ
ผมพอเริ่มเห็นเราก็ฉีดเลย มันก็เที่ยวเดียวเข็มเดียวก็อยู่
อ๋อ
แล้วอย่างท้องอืดนี่ก็เป็นยาอะโทบิน อะโทบินก็คือฉีดแก้พิษถอนพิษได้อะไรได้ผมก็ใช้แค่ตัวนี้
อ๋อ
ไม่งั้นก็ใช้น้ำมันพืชกับพวกยาธาตุน้ำแดงน้ำขาว
อ่าสำหรับ
แพ้ท้องอืดสำหรับท้องอืด
สำหรับท้องอืดเนาะพี่เนาะ
นะครับ
อืม
แต่ท้องเสียเนี่ยก็มีออกซี่
ครับ
ออกซี่ตัวหนึ่ง ออกซี่ แอล เอ
ครับ อืม
ออกซี่เตต้า แอล เอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตัวนี้ช่วยได้
ครับผม สำหรับไอ้แพะ แพะเนื้อที่เกษตรกรที่จะเลี้ยงเพื่อขายเนื้อขายอะไรนี่ เป็นตลาด ตลาดในประเทศกับตลาดต่างประเทศตอนนี้มีการตอบรับดีไหมครับพี่ หรือว่า
ตอนนี้คือการตลาดสำหรับ
แพะเนื้อโดยตรง
ชั่งโล แพะเนื้อชั่งโล
ครับ
ตอนนี้พ่อค้าก็มาซื้อ พ่อค้าคนกลางมาซื้อจากเราไป ไปขุนอีกทีนึง
ครับ
ก็ตอนนี้ก็โควิดเริ่มเบาก็ตอนนี้อยู่ที่โลละร้อยสามสิบ
อืม
ไม่เกินยี่สิบโล
ครับ
ไซส์ไม่เกินยี่สิบโล ตอนนี้ก็มาขึ้นมาร้อยสามสิบแล้ว เมื่อก่อนเก้าสิบร้อยนึงยุบไป
ครับ อืม
จากร้อยสี่สิบยุบไปเก้าสิบร้อยนึง ตอนนี้ขึ้นมาร้อยสามสิบ
อืม
เขาก็เอาไปขุนต่ออีกทีนึง
ครับ
แล้วก็เขาก็ส่งโรงเชือดภายในประเทศเราบ้าง แล้วก็ต่างประเทศบ้าง
อืม
เพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียกัมพูชาอะไรบ้าง
ครับ
ก็คือก็ดีครับ
อืม
เพราะว่าเราไม่มีแพะจะขาย
ครับ
ตอนนี้คือผลิตแพะขายกันไม่ทัน
ครับ
และสำหรับตัวเมียอย่างที่ผมบอก
อืม
ตอนนี้กระแสมาแรงมาก เลี้ยงกันเยอะ
ครับ
แต่เลี้ยงกันเยอะก็เลิกเลี้ยงกันก็เยอะ เพราะว่าผมจะเล่าจะเล่าให้ฟังว่าคือการเลี้ยงแพะต้องมีความอดทนครับ แพะถ้าเราซื้อแพะสาวมาเนี่ย อย่างน้อย หนึ่งปีเต็ม ถ้าซื้อแพะมาตอนพร้อมทับอะ มาทับที่เราเนี่ย ซื้อมาเลี้ยงเดือนสองเดือนทับเนี่ย อย่างน้อยก็เกือบปีนะครับ ถึงจะได้เงินได้เงินคืนมาบ้างแต่มันก็คืนไม่หมดราคาตัวจากแม่พันธุ์
ครับผม
มันใช้เวลานานต้องมีความอดทน
อืม
เพราะฉะนั้นต้องมีเงินทุนที่ซื้อกินประจำวัน
อือฮึ
แล้วก็สามารถมีรายได้อื่นเข้ามาเสริม
ในช่วงระหว่างที่ยังไม่มี
ช่วงระหว่างที่เราเลี้ยงครับยังไม่มีรายได้ครับเพราะว่าแพะมันใช้เวลา
รายได้เนาะพี่เนาะ ครับ ครับ
เราจะเห็นว่าเขาเลี้ยงกันได้เงินได้เงินเลย เพราะเราต้องดูด้วยว่าเขาเลี้ยงมานานแล้ว
ครับ
แล้วถ้าเกิดเขาซื้อแม่พันธุ์ อยากแนะนำว่าถ้าอยากเลี้ยงมือใหม่ถ้าเป็นไปได้ไปหาซื้อแม่พันธุ์ที่ท้องนมลงใกล้คลอด
ครับ
อีกสักเดือนหนึ่งคลอดอะไร มันก็จะไหว
อืม มันจะไว
ครับ
สำหรับมือใหม่เนาะพี่เนาะ
ครับ ดูนมลงนมที่มันคัดใหญ่ๆ
ครับ
เต็มวางขา เขาจะบอกใกล้คลอดแล้วเหลืออีกเดือนนึงไม่ถึงเดือนเงี้ย
ครับ
ราคาแพงหน่อยแต่มันก็ได้เงินคืนไว
นี่นี่เป็นข้อสังเกตว่าแพะ
ครับ ครับ
ตั้งท้องใกล้จะคลอดที่เกษตรกรมือใหม่ครับ
ครับ อันนั้นคือแน่นอนเลยคือถ้านมลงนมคัดใหญ่ คือมันก็ทับท้องแน่นอนแต่ถ้าเราเลี้ยงแพะสาว
ครับอืม
มันจะใช้เวลานานต้องอดทนหน่อย
อืม
ถึงจะกว่าจะได้เงิน ที่อย่างเขาบอกนะครับปีแรก เรา เราเลี้ยงแพะพอเราเงินทุนไปซื้อแพะ
ครับ
ปีสองแพะเลี้ยงแพะก็คือ
อืม
ขายแพะได้ก็เอาเงินไปซื้อหยูกซื้อยาเป็นอาหารเสริมบ้างอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็เหลือจากมาให้เราใช้ก็นิดนิดหน่อยๆ
ครับ
ปีสามเนี่ยนะครับแพะถึงจะเริ่มเลี้ยงเรา
ครับอืม
ปีที่สามเข้าปีที่สาม
อืม นี่ครับ
ก็ถึงจะมีเงินเหลือเข้ามาให้เราได้ใช้ ปีที่สี่ก็จะ จะจะได้แบบ เต็มเต็มแหละคือปีสองปีสามแล้วอาจจะสร้างโรงเรือนเพิ่มไง
ครับ ครับ
อย่างของผมเนี่ยคือผมก็สร้างโรงเรือนเพิ่มเพราะว่าใหม่ๆไม่ได้เน้นโรงเรือน
ครับ ใช่ครับ
ไปเน้นที่ตัวแพะ
ครับ
ของผมนี่ก็ถามว่าสี่ปีนี่ ถ้าคิดกับการเลี้ยงแพะ ของผมอะคือกำไร ของผมก็กำไรมานานแล้วครับคือว่าตอนนี้ก็คือ ผมขาย อย่างปีที่สามนี่ก็หลักแสนนะครับ
อืม ต่อปีนะพี่
ต่อปีครับ
ครับผม
เพราะว่าอย่าง แล้วอย่างปีนี้อย่างเนี้ย ผมก็ ถ้าขายแม่พันธุ์ด้วยแล้วก็ชั่งโลด้วยขายพ่อพันธุ์ด้วย ผมก็ดีดไว้ว่าถ้าผมมีร้อยแม่ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ แปดสิบแม่แล้วก็แพะสาวแล้วก็มีตัวเมียอยู่ร้อยร้อยตัวตอนนี้
ครับ
เป็นแม่พันธุ์อยู่แปดสิบ ก็ผมคิดว่าถ้าปีหน้าหลังจากสิ้นปีนี้ไปแล้ว ผมก็น่าจะมีรายได้หลักแสนนะครับต่อปี
อืม ครับผม นี่ครับ ฝากไว้สำหรับเกษตรกรมือใหม่หรือว่าผู้ที่สนใจจะมาเลี้ยงครับ เป็นแนวทางเป็นขั้นเป็นตอนเลยสำหรับของพี่ชีพนะครับว่า อ่า หนึ่ง สอง สาม นี่คือเราสามารถ อ่า วางแผนได้เลยสำหรับการที่เกษตรกรเข้ามาดูคลิปนี้นำไปพัฒนานำไปคิดวิเคราะห์นะครับว่าจะมาลงมือทำแล้วปีหนึ่งปีสองปีที่สามปีที่สี่จะเป็นยังไงเราสามารถ อ่า วางแผนล่วงหน้าได้นะครับ วันนี้ คนอุดรพลัดถิ่น ได้ความรู้เยอะเลยแล้วก็พี่น้องเกษตรกรก็ผมก็หวังว่าจะได้รับความรู้แล้วก็แนวทางในการเลี้ยงแล้วก็แง่คิดอีกหลายๆด้านเพื่อจะไปปรับปรุงเพื่อจะไปตัดสินใจในการเลี้ยง ก็ขอขอบคุณทางพี่ชีพ ทางเพิ่มพูนทรัพย์ฟาร์ม
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม